สวัสดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับข่อย ช่องแม่น้องไอติมกินแหลก มื้อนี้จะมากินขนมจีน นี่ เส้นขนมจีนน้ำเงี้ยวเด้อพี่น้อง น้ำเงี้ยว เอ้า น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวนั่นแหละพี่น้อง ว่าบ่ถืกก็ขอโทษขออภัยเนาะ เป็น อันนี้เขาเรียก อันเป็น เขาจะว่าเป็นของทางเหนือเนาะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็สิมากินขนมจีนน้ำเงี้ยวให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่เขาก็สิมาตักราดพี่น้อง นี่ น้ำเงี้ยวส่วนใหญ่เขาจะใส่นี่พี่น้อง ใส่เลือดเนาะ ใส่เลือด ใส่ตีนไก่ หรือเท้าไก่อีหยังเลยพี่น้อง หมูสับเนาะ อันนี้คุณยายเพิ่นเฮ็ดเนาะ คุณยายที่อยู่ในบ้านนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เอามาให้กิน แบ่งให้กินพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยากเติม ก็คือเพิ่นที่เติมนี่เติมไส้นะพี่น้อง มีทั้งไส้ มีทั้งเลือด มีทั้งไก่ น่องไก่ แล้วก็มีทั้งหมูสับพี่น้องเอ้ย ล้วนๆเลย เต็มเลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ วันนี้เฮามากินนำกันทุกคน ข่อยสิปรุงเพิ่มพี่น้องเอ้ย ข่อยสิปรุงเพิ่มเนาะ ไป วันนี้เฮาไปจวดเลย จวดเลย เฮาลองสิมาทำการกินกันเด้อทุกคน โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ผมก็บ่หวีพี่น้องเขาว่า ตื่นเช้ามาก็กินพี่น้อง อ่ะ อันนี้บ่แม่นข้าวเช้าแต่ข้าวเที่ยงอ่ะ ข่อยสิมาปรุงด้วย นี่ เขาบอกว่าน้ำเงี้ยวนี่ก็ต้องใส่อันถั่วงอกพี่น้อง กินผักเอา หมักหวานใส่หวานๆหน่อย แล้วก็มาปรุงด้วยน้ำปลาด้วย โอ้ หิวข้าวพอดีเนาะ หิวข้าวมากะเหื่อแตกเหื่อสัตว์พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นโรคอีหยังอันนี้ โรคหิวบ่เขาว่าเนาะ ตอนนี้เราก็มากินกันเลย โอ้โห พี่น้อง น่ากินแฮง เอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โห ถ้วย เอาถ้วยมารองก้นพี่น้อง มากินกันทุกคน จังซี่เลยพี่น้อง แซ่บแฮง คุณยายเพิ่นเฮ็ดตลอด เวลาน่ะลูกสาวเพิ่นมาจากกรุงเทพฯ เพิ่นเฮ็ดทีเฮ็ดหลาย หม้อบักใหญ่ เพิ่นก็สิแบ่งมาให้กินพี่น้อง เลือดหมูก้อนใหญ่พี่น้อง ใส่ไปเลยวับ ดู ก้อนหมูสับ ก้อนบักใหญ่พี่น้อง ขนมจีนแต่ละภาคของเขานี่สิแซ่บคนละแบบเลยพี่น้อง แซ่บดีพี่น้องเอ้ย ปีใหม่เนาะ พี่น้องป้องปายกลับบ้านไปเจอกันเจอตากัน เฮ็ดขนมจีนน้ำเงี้ยว เฮ็ดขนมจีนป่า ขนมจีนทางใต้ ขนมจีนทางอีสานพี่น้อง เฮ็ดทุกภาคเลย อันนี้ไส้อ่อน ใหญ่ๆ เลย ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วทุกคน หิวข้าวนำพี่น้อง หิวข้าวไปนำ สั่นไปนำ กินหมดถ้วยหมดจานเลยพี่น้องเอ้ย ตับหมู เป็นยังไงพี่น้อง ไปเนี่ย เบิดเกลี้ยงเลย เหลือแต่น้ำ จั่งซี้เลยพี่น้อง อย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อ กลับบ้านคบหน้าสร้างสรรค์กันพี่น้อง ทำขนมจีนกินร่วมวง หรือข้าวปุ้นนั่นแหละพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมลุยสวนกินแหลก เอ้ย แม่น้องไอติมกินแหลก จบเพียงเท่านี้พี่น้อง ไปสวนตลอดพี่น้องเอ้ย เข้าสวนตลอดก็ลืมพี่น้อง อ่ะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อ เดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัย จากความหวังดีจากช่องแม่น้องไอติมกินแหลก สวัสดี